บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรกันหมายถึงว่าเราก็ไม่เคยแบบมีปัญหาอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเจอกันเราก็ยังพูดคุยกันได้ปกติ
อืม
วันนั้นมิวได้ทักได้คุยกับเบล
ใช่ก็มีได้คุยค่ะตั้งแต่วันซ้อมก็แบบมีคุยอะไรกันบ้างนิดหน่อยค่ะ
ร่วมโชว์ด้วยกันแบบว่า
มันก็อยากจะให้แฟนๆ เรียกว่าอะไรไม่เจอกัน3 ปีก็อยากจะให้เขาได้มาเจอมา enjoy แบบที่สุดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เต็มอิ่ม
ใช่เราเป็นแม่เราก็ยังแบบต้องเต้นสู้ตายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นการจบดราม่าแบบสุดสวยไปเลยเนาะครับพี่เบล
ค่ะ
อ่า
โอเคนะคะเอาลง
พี่แต้วเหมือนกับเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรอย่างงี้นิดนึงมั้งเขาอาจจะแบบยังแบบเต้นได้ไม่เต็มที่เลย <laughs> ก็เลยแบบไม่เต้นดีกว่าอะไรอย่างงี้เปล่า เราเองเราก็ยังแบบโหขาดพี่แต้วไปได้ยังไงเนี่ยว่ามันแบบว่า
เป็นสาย
เขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวหลักเวลาเราเต้นเราต้องก๊อปเขาว่าเต้นยังไงนะ
ตัวนำเต้นนำ
ใช่เราขาดแบบหัวหน้าไป
ได้บอกเราก่อนไหมคะว่าปีนี้ไม่ได้ไปด้วยนะ
รู้ค่ะตอนแรกรู้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าแบบพี่แต้วไม่ได้ไปค่ะ ก็เดี๋ยวลองถามเขาเองจริงๆวันนี้พี่แต้วก็มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
อ๋อ <laughs> โยนให้เพื่อนแล้ว
ค่ะก็สนุกสนานเหมือนแบบไม่ได้มา งานบอลประมาณแบบ3 ปีได้แล้วค่ะ
ตอนนั้นไปเลี้ยงลูกเนาะ
ไม่เพราะว่าเขาไม่ได้จัดด้วย
อ๋อไม่ได้จัด
<laughs> มันมีโควิดตอนนั้น
บรรยากาศมันหายคิดถึงไหมครับแฟนๆครั้งนี้
ใช่ค่ะ ก็คิดถึงนะเหมือนแบบพอแบบได้ไปอยู่บรรยากาศแบบนั้นอีกครั้งมันก็สนุกเราได้เจอแบบเพื่อนๆนักแสดงได้เจอแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเหมือนแบบมันห่างหายบรรยากาศแบบนี้ไปนานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ดูแบบหนุ่มๆเตะบอล
อ่า
ถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงถูกไหมคะใช่ค่ะนี่ก็ได้กลับมา
<laughs> โอ้โห
สู้กับอากาศสูงเหมือนกันนะครับพี่
โอ้โหแต่ว่าแดดนี่แบบว่าร้อนสุดๆค่ะแต่ว่าแดดไม่เป็นอุปสรรคกับคนที่แฟนคลับที่มาเชียร์เลยอ่ะเพราะว่าแบบทุกคนแบบมาด้วยใจมากๆคือแดดมันร้อนมากตอนนั้นจริงๆจัดประมาณแบบบ่าย 4 โมงนะคะ
อ่า
ใช่แต่ว่าแดดก็คือยังแบบเปรี้ยงปร้างมาก
แล้วก็บรรยากาศเก่าๆก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะก็ดีใจที่ได้แบบ มาอยู่บรรยากาศแบบนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะเราเองเราก็คิดถึงเหมือนกันแล้วก็คิดว่าแฟนๆเขาก็น่าจะคิดถึง
อย่างเพื่อนๆเราก็ไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมคะ
ใช่ก็ไม่ได้เจอหลายคนนานเลยค่ะเพราะว่าคืออย่างพอมันมีโควิดมันก็งานช่องอะไรก็ไม่ค่อยได้มีจัดบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ค่ะ
อย่างแก๊งเราล่ะคะวันนั้นก็ไม่ได้ไปกันครบเนาะ
ค่ะ ก็ใช่ก็ไม่ครบค่ะก็พี่แต้วก็ไม่ได้ไป
เออ
พี่แมทก็อยู่ต่างประเทศเลย
ก็ทำให้แบบคนสงสัยว่าอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นพี่แต้วกับคุณแมทไม่ได้ไปอย่างเงี้ย
พี่แต้วเหมือนกับเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรอย่างงี้นิดนึงมั้งเขาอาจจะแบบยังแบบเต้นได้ไม่เต็มที่เลย <laughs> ก็เลยแบบไม่เต้นดีกว่าอะไรอย่างงี้เปล่าไม่รู้ค่ะต้องลองถามพี่แต้วดู
เออ ส่วนแม่ก็คือติดทริปไปเที่ยวพอดี
ใช่ค่ะพี่แมท กลับ นอร์เวย์ใช่ไหมนอร์เวย์
เออ
อย่าง
ก็
พี่แต้วเองก็ไม่ได้มาซ้อมตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับการโชว์ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนเขาแจ้งไว้ก่อนแล้วใช่ไหมคะพี่แต้ว
ใช่พี่แต้วแจ้งไว้ก่อนตั้งแต่แรกแล้ว เราเองเราก็ยังแบบโหขาดพี่แต้วไปได้ยังไงเนี่ยว่ามันแบบว่า
เป็นสายนี้
เขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวหลักเวลาเราเต้นเราต้องก๊อปเขาว่าเต้นยังไงนะ
อ้าว ตัวนำเต้นนำ
ใช่เราขาดแบบหัวหน้าไป
ได้บอกเราก่อนไหมว่าเออปีนี้ไม่ได้ไปด้วยนะ
รู้ค่ะตอนแรกรู้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่าแบบพี่แต้วไม่ได้ไปค่ะ
ก็เลยเป็นถูกโยงไปว่าเอ้ยยังไงแต้วไม่ต่อสัญญาหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ใช่ค่ะก็เดี๋ยวลองถามเขาเองจริงๆวันนี้พี่แต้วก็มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ
อ๋อ <laughs> โยนให้เพื่อนแล้ว
มาตอบเองค่ะ
พี่มิวได้ follow เรื่องสุขภาพพี่แต้วบ้างไหมคะ
เออ
อะไรนะคะ
follow เรื่องสุขภาพพี่แต้วไหมหลังจากที่เขา
ก็มีบ้างค่ะเราก็มีเจอกันอะไรเงี้ยก็จะทักทายเขาเรียกว่าอะไรถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอะไรแบบนี้อัปเดตกันค่ะ
เดท แต่ไม่ได้น่าเป็นห่วงใช่ไหมเพราะว่าพอแต้วมาโพสต์แล้วก็เลยงงว่าแบบเฮ้ยแต้วป่วยเป็นอะไรถึงขั้นแบบออกงานไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ จริงจริงๆพี่แต้วเขาพื้นฐานเขาเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วค่ะจะแบบต้องการพักผ่อนอะไรแบบนี้ด้วยค่ะเพื่อรักษาสุขภาพเขาค่ะ
อ่า
ลองถามพี่แต้วดู
ด้วยหลายคนไม่รู้ว่าแบบมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพียงโยนโยงแหละเนาะว่าแบบมีปัญหากันหรือเปล่าใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่านะคะไม่น่านะคะใช่ค่ะ ต้องลองไปถามพี่แต้วค่ะว่าอะไรมันก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็แบบว่ามันก็แบบทราบแทบจะเท่าที่ทุกคนทราบนั่นแหละค่ะใช่
เออ เพราะวันนี้แต้วมาด้วย
ใช่มาให้กำลังใจก็แบบ มาดูหนังไงมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรมาดูหนังอ่ะมาชมภาพยนตร์อะไรเงี้ยเขาก็แบบก็เป็นเพื่อนที่น่ารักคอยแบบ support อะไรแบบนี้ค่ะตลอด
เฟอร์บี้ก็คือยังอยู่กันครบเนาะพี่มิว
ก็คบแต่วันก็ไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างที่บอกว่าพอมันมีโควิดอะไรเงี้ยตัวเราเองเราก็มีลูกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยคือตัวเราเองอ่ะมันเจอแบบเพื่อนน้อยลงเยอะเลยไม่ว่าจะแบบกลุ่มไหนก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างอันนี้แฟนๆก็จับตาเรื่องของแบบสยบข่าวดราม่าที่เกิดขึ้นด้วยค่ะพี่มิวค่ะแบบว่าเอ้ยเห็นแก๊งๆเราทักทายกับเบลล่าด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรกันหมายถึงว่าเราก็ไม่เคยแบบมีปัญหาอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเจอกันเราก็ยังพูดคุยกันได้ปกติ
อืม
เออวันนั้นมิวได้ทักได้คุยกับเบลป่ะ
ใช่ก็มีได้คุยค่ะตั้งแต่วันซ้อมก็แบบมีคุยอะไรกันบ้างนิดหน่อยค่ะ
ร่วมโชว์ด้วยกันแบบว่า
มันก็อยากจะให้แฟนๆ เรียกว่าอะไรไม่เจอกัน3 ปีก็อยากจะให้เขาได้มาเจอมา enjoy แบบที่สุดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เต็มอิ่ม
อืมใช่เราเป็นแม่เราก็ยังแบบต้องเต้นสู้ตายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นการจบดราม่าแบบสวยๆไปเลยเนาะครับพี่มิว
ค่ะ
อ่า
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ